อัปเดตผลมวยศึก Fairtex Fight นะครับรายการ Road to One เป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจครับผมเก็บผลมวยมาฝากเพื่อนๆนี่เป็นเพียงคลิปผลมวยเท่านั้นนะครับใครอยากจะดูไฮไลท์ไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง BT t e r o นะครับหรือว่าแฟนเพจ Fairtex Fight ครับขออนุญาตเปิดด้วยคู่เอกครับเพชรพันล้านเจอสตาร์บอยครับเพชรพันล้าน PK สัญชัยมวยไทยยิมเจอกับทางสตาร์บอยเพชรเกียรติเพชรชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 61.2 กิโลกรัมรูปเกมยกที่ 1 ถือว่าเปิดมาในเกมเดือดเลยครับสตาร์บอยเดินใส่ก่อนพยายามฟันศอกเดินเบียดเสียบเข่ามีจังหวะสตาร์บอยเตะก้านคอเพชรพันล้านโดนนับ 8 ครับก่อนที่สตาร์บอยจะไล่ยำต่อนะครับเพชรพันล้านเองดูเหมือนได้สตินะครับถอยตั้งรับมีจังหวะเตะขาแล้วก็มีหมัดแย็บซ้ายคอยกันไว้ยก 2 เพชรพันล้านเดินอัดคืนมีเตะขาต่อยหมัดสตาร์บอยมีอาการให้เห็นนะครับก็เหมือนจะเจ็บขาเหมือนจะเมาหมัดไปบ้างแต่น้าแกก็มีไม้เด็ดครับสตาร์บอยบวกศอกเพชรพันล้านหล่นลงไปอีกทีกรรมการนับ 8 ครับโอ้โหสตาร์บอยได้ 2 นับเลย ขึ้นยก 3 เพชรพันล้านก็เดินเตะขาครับสตาร์บอยก็แก้เกมด้วยการเดินกอดหลังจากนั้นครบยกนะครับก็เป็นทางสตาร์บอยที่ชนะคะแนนไปเพื่อนๆลองไปหาดูไฮไลท์ได้นะครับมวยคู่นี้เด็ดจริงๆครับแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วก็ผลคู่อื่นที่น่าสนใจนะครับยอดภูผาตโยธาครับเจอกับทางทะเลทองสอตรเพชรชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 70.3 กิโลครับคู่นี้ยอดภูผาชนะน็อกยก1เลยนะครับก็คือได้นับไป2ทีหลังจากนั้นก็ทุบอีกทีก็น็อกไปเลยครับเพื่อนๆครับตามภาพที่ผมมาให้ดูเลยครับแล้วก็หลายคนจับตามองครับคู่นี้เด็ดดวงเล็กสอสมหมายเจอกับตะเภาทองสิงห์มาวินชกกันที่พิกัด 61.2 กิโลครับการกลับมาในรอบ 3 ปีของตะเภาทองสิงห์มาวินนะครับพี่ชายแท้ๆของตะเภาแก้วช่วงต้นนะครับมวยคู่นี้ก็ยังดูได้ลุ้นอยู่นะเพราะว่าเด็ดดวงเล็กเองก็พะวงหมัดครับเพราะมันนวมเล็กนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับขึ้นยก2นี่เด็ดดวงเล็กเตะร่อนเลยครับ หลังจากนั้นครบยกก็ไม่มีปัญหาเด็ดดวงเล็กชนะคะแนนไปแล้วก็รองคู่เอกของรายการครับยอด IQ PK ครับเจอกับกวางตุ้งเรียวไฟเตอร์มวยไทยครับชกกันที่พิกัด 70.3 กิโลครับมวยคู่นี้ก็เป็นทางยอด IQ นะครับที่ครบยกแล้วสามารถเอาชนะกวางตุ้งไปได้รูปเกมก็โอ้โหกวางตุ้งต่อยหมัดได้ดีมากในช่วงยกที่1นะครับเล่นเอายอด IQ นี่ก็มีเหวอเหมือนกันแต่อย่างไรก็ดีครับรวมๆแล้วนี่โอ้โหกวางตุ้งเขารับเยอะนะครับโดนแข้งโดนเข่าโดนศอกถือว่าเก็บสะสมนะครับยก3นี่ก็ถือว่าโดนหนักพอสมควรครับสำหรับกวางตุ้งหลังจากนั้นก็ครบ3ยกนะครับไม่มีปัญหาครับยอด IQ ชนะครับนี่เป็นเพียงคลิปสั้นๆนะครับข่าวสารวงการมวยที่นำมาฝากกันครับผลมวยศึกรถทูวันครับแล้วก็คู่ที่น่าสนใจเอาไว้พอในคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขทุกคนฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ